สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พบกับหญิงเบลล่ายามกาแฟนเพจนะคะมื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือตำแบบว่าสุดยอดแห้งค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือตำกุ้งสดนั่นเอง เบิ่งพี่น้องซื้ออยู่อำเภอโซ่พิสัยเลยค่ะอำเภอโซ่พิสัยตั้งอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬด้วยค่ะพี่น้อง แบบว่าพริกเยอะมาก ร้านนี้ไปกินดูดูพี่น้องแซ่บ ตำถัดไปค่ะทุกคนก็คือตำแซลมอนมาแล้ว แซลมอนร้านนี้เขาจะแซ่บอีดีด้วยค่ะว่าข้าวเด้ อร่อยจริง เพราะว่า กินดู
Okay.
นี่ตำตรงนี้ก่อน อืม อยู่น้ำกันน้ำเพื่อนสาวค่ะพี่น้อง อืม ทุกคนจะจะแซลมอนให้ดู คือร้านพี่แกน่ะ มันเป็นแบบว่าไม่คาวเลยทุกคนแบบ แบบดีดีจริงๆ ใคร ใครที่ไม่เคยไปกินนะคะ ไปกินได้นะคะทุกคน ไม่ได้ห้ารีวิวนะ หมายถึงว่า หมากหลานแล้วแห้งจังสิแม่ไปซื้อกินดู ก็พอกับเขาวกระไรค่ะพี่น้องบ่บ่แค่ไม่ตาต่ำอีหลี อืม โอเคค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มารีวิวแค่สองตำที่จริงนะสั่งสั่งสุกี้มากินพร้อมแล้วก็ร้านแกเนี่ยก็จะมีแบบว่า พวกเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะอาหารตามสั่งหรือน้ำหรืออย่างซิไหมคะพี่น้องคะเมนูมันหลายหลายเป็นแต่แซ่บเพื่ออย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ไปกินเดี๋ยวจะมารีวิวอีกนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบกินแบบว่ากินส้มตำกินบักส้มจังสิไหมคะพี่น้องคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
Okay.
ที่ติดตามเบลล่ายามกาแฟนเพจค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เบลล่าหน่อยนะคะบ๊ายบายจ้า